ก็จริง ตรงที่ผมอยู่มันอาจจะเป็นดูเหมือนตึกร้างหรือตึกเก่านะ มันก็เก่าจริง แต่มันก็อยู่ได้ แล้วโครงสร้างมันก็แน่น หนาแน่น ถึงมันจะไม่ได้มีการพัฒนาเรื่องทาสีหรือว่าใดๆนะครับ ก็คนเรามันมีทุนไม่เท่ากันนะเนาะ เรามีงบประมาณได้เท่าไหน เราก็อยู่ตามที่เรามีงบประมาณเท่านั้น อยู่น้อยๆเก็บเงินเยอะๆ ดีกว่าอยู่เยอะๆไม่มีเงินเก็บ ผมก็พอใจในสิ่งที่ผมมี คุณก็พอใจในสิ่งที่คุณมี อย่าใช้คำว่าเงินมาบั่นทอนคุณค่าของชีวิตคน หรือว่าไปบูลลี่คนอื่นนะครับทุกคน คนเราอ่ะไม่มีใครอยากเกิดมาไม่มีเงินหรอก แต่โอกาสที่จะมีโอกาสที่จะหา มันไม่เท่ากันหรอก ผมเข้าใจดี เพราะผมอยู่จุดนั้นมาก่อน กว่าที่จะตะเกียกตะกายมามีอะไร ถึงมันจะได้แค่นี้ แต่ผมก็ถือว่าผมทำมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก ก็อยากจะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ยิ่งช่วงนี้มีประเด็นไทยกับกัมพูชา ก็อยากฝากถึงพี่น้องที่อพยพอยู่ ผมเข้าใจว่ามันลำบาก ไหนจะห้องน้ำ ไหนจะเสื้อผ้า ไหนจะน้ำดื่ม ไหนจะของกิน บางศูนย์มันก็มีไม่พอ บางศูนย์มันก็อาจจะเกินไปเยอะ ในของบางอย่าง บางอย่างก็ขาด คลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมา ผมอยากจะเป็นกำลังใจ และผมคือประชาชนไทยคนหนึ่ง ที่รักประเทศตัวเอง ผมอยากให้กำลังใจ พี่ๆทหารทุกหน่วยงาน คนที่เขาตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ คนที่เขายอมแลกสละเลือดเนื้อของตัวเอง เพื่อแผ่นดิน เพื่อใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จัก เป็นพ่อแม่พี่น้องจะทำไหมล่ะ ผมเข้าใจนะ ทหารมีหน้าที่ที่จะปกป้อง แต่ถ้าเขาไม่ทำมันก็ได้ แต่เขาเต็มใจที่จะทำ เงินเดือนเขาก็ไม่ได้เยอะ แถมยังบางทีอาจจะถูกว่าร้ายด้วยซ้ำ ไปบั่นทอนเขา มันก็มีคนที่แอนตี้เขาที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไม ผมก็เข้าใจดีนะ ทุกคน สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน ระหว่างนี้ดูพระอาทิตย์ตกกัน ฝน กำลังจะตก ขนาดนกยังมาดูพระอาทิตย์ตก สงสัยว่าผมถ่ายอะไร ไปแล้วหนึ่งตัว เป็นมุมที่สวยงามมาก สำหรับผมนะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้จัง สงบ เย็น ได้คุยกับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเอง บางครั้งการอยู่กับตัวเองมันก็คือสิ่งที่ดี เราได้คิดทบทวน ในสิ่งที่เราทำ ไปแต่ละวัน ว่ามันดีหรือเปล่า ว่ามันใช่หรือเปล่า ได้ค้นหาตัวเอง ว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆในชีวิตนี้คือสิ่งใด อะไรคือความถูกที่แท้จริง ของเรา เงิน สิ่งของ ความรัก หรือคนที่เรารัก ถ้าคุณได้คุยกับตัวเองบ่อยๆ คุณจะได้เจอ ในสิ่งที่คุณอยาก จะทำมากที่สุด เพราะผมก็บอกคุณไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณอยากจะทำมากที่สุดคือสิ่งใด สิ่งอะไร สิ่งไหน ที่มีความสุขสำหรับคุณที่สุด สำหรับผมก็คือธรรมดา ความธรรมดาที่เป็นอยู่ วัตถุ หรือสิ่งของที่มันหรูหราสวยงาม ราคาแพง มันก็แค่ เหมือนมงกุฎที่สวม ก็แค่นั้น แต่ไม่มีอะไรเลย ที่อยู่กับเราได้ เท่าจิตใจเรา ทำใจเราให้มีความสุข ก็พอแล้ว